สวีดัสสวัสดีครับวันนี้ก็
ยังไงได้นี่ลงมาวันนั้น
มาเจอกับไอ้ เทน่าโซนิกมันด้วย
โซนา
เทน่าโซนา
โซนาโซนา
อาซี่เจไลครับคลินิกรถเทื่อนครับจะ โดยรอบคันครับเกลียงกิ๊บรถ
เราที่เรียกว่า ในป้ายทะเบียนชัดนะครับผมอย่างชัดอยู่
ตกใจมันหนูเคยจะพบมา คือลายรอบๆ อันนี้คือติดตั้งใน เฟซบุ๊กเราเลยใช่ไหมครับน้องนี่
ครับผมในเฟซบุ๊กเลยครับ
กี่ลายครับนี่ โครงเดิมมันเป็นโซนิกหรือมันเป็นไหนได้ครับนี่รถนี่มันคือได้
โครงเดิมเป็นโครงโซนิกครับ แต่เครื่องเป็นเครื่องโนวาเทน่าไปแล้ว
โนวาเทน่า
ครับผม
โอ้ไรไม่ออกเลยครับเนี่ย
ผ่านการมาเรือมาม่าจำได้หมด
รถโค้
รถโค้
อะไรเรื่อง
เบะวิ่งหนีได้ก็ยัง
ครับผมเพียวเพียววิ่งครับส่งส่งส่งเอาอยู่ส่งเอาอยู่
นายยังไม่เอา
ไหน
ส่งเอาอยู่ไง
เอากลับเรื่องนี้ครับนี่ นี่ก็ครั้งก็เป็น
เทน่าครับ
เทน่าเทน่าเดิมเลยเหมือนกับ
เทน่าโลเด็ดแล้วครับ
เทน่าโลเด็ดใช่ไหมครับ
คอบีด การบีดครับผม
คอบีดการบีดใช่ไหมครับก็คือโม่ทอนบนทั้งหมด ครับผม ก็ช่วงหลังเป็น
คอบีด
คอบีดพวกเกียร์วันนี้
ของเดิม
เกียร์เป็นเดิมนะครับโอเค เกียร์ผมชอบอย่างไรคันนี้อย่างเกลี้ยงเลยครับ เอาเครื่องก่อนนะ
ครับ
เครื่อง คอบีดเป็นบีดขาบูเป็นนะกับขาบู
คาบูเป็นเคเลียมครับฝาดำ
ได้มาจากท่านได้จากใดมา
ลาซาด้า
ลาซาด้า ติ้งตัง
สั่งปุ๊บมาปั๊บ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้มันสะดวกนะ
สิ ตั้งอะไรเมียด้วย เมียเมียตั้งเลย
แล้วมันใส่เข้ากันนะครับว่ามันคือ เกี่ยวหูเครื่องใช่ไหม ถ้าว่าใครที่ทำเพื่อใครที่ทำได้ไหม
ใช่ครับผมเกหูเครื่องครับ
เกี่ยวหูเครื่องนะ
สามหู
ครับผมเครื่องผ่านไปแล้วการ เกียร์เป็นเกียร์เดิม
ลูกเกียร์เดิม ทั้งเรา ใส่ได้ครับผมวันมาเป็นครับผมใส่ได้
รีดเลยรีดรีด
รีด วี ฟอร์ วี สาม ครับผม
รีดปีฟอร์ดใช่ไหมครับ
วีฟอร์ด วี สามซองข้างๆมันจะเห็นโลโก้
ครับก็เป็นริเซ่ใช่ไหมครับ
ดีแปด
ริดิดเป็ดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ชิบหาย
แปดรีด แปดรีด
แรง เป็ดดิด อืม อ๋อมันปกติมันเลยคือต้องเก้ คือใส่ โลเด็ดได้เลยใช่ไหมครับหรือว่า
ใส่ต้องต้องพาไปควาน
ต้องพาไปควานใช่ไหมครับอืม
ครับผม อาจารย์ก๊อตเป็นคนพาไปครับ
จานก๊อตใช่ไหมครับจานก๊อตป้านาม เคยเจออยู่เคยเจออยู่วันนี้ท้อละครับท้อ
ขอโคตอยครับ
อืมท้อแม่เฮ้ยแม่ คิวเป็นหน้าตาของคนโอ้โหเลยสุด
หูเลื่อม
สุดฮะ
หูเลื่อม
โหเริ่มใช่ไหมท้อ
หูเลื่อมติดวับ
ท้อจานไหนครับท้อ
จะโคตอยเรซิ่งครับ
ก็ตอนนี้ถึงคือสุราษฎร์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมต้องเอารถไปวัดด้วยว่าถ้าว่าเพื่อมีมี
ถูกรถไปวัดครับ ถูกรถไปที่หนึ่งที
อืมครับผม เป็นทอรถ
ครับ
เทน่า ส่งสนามใช่ไหมครับเรื่องแบบ
เชเล่น
ทริปออทริปใช่ไหมครับอืม โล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 เท่าไรกับเหลืองตั้ม
โลห้าสิบหก
ขนาด โลห้าสิบหกใช่ไหมครับเป็นการบิด
ห้าสิบหก การบิน
ครับผม โอเค สภาพภายนอกสวยเอามาข้างหน้ามั้ง น้องเต้ย
คันนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ฮะ เอฟ โฟ แต่งคอไปไหนครับน้องนี่
แท่งข้อเป็นงาน ซี เอ็น ซี ครับสั่งจากแจ็ค
ไม่ใช่ พี วี ซี นะ พี วี ซี นี่ก็
พี วีซี ไอ้กล้องแป๊บน้ำ
running โอเคโอเคแฮนด์ไปแฮนด์เดิม
ครับแฮมเป็นแฮนเดิมโซนิก
แฮนด์เดิมโซนิก
ชุบโครเมียม
จุกโครเมียมครับปั๊มบนนะเนาะ
ปั๊มบนไม่รู้ครับ ได้มาจาก
เดี๋ยวขอหาคำตอบอีกที
ลาซาด้า
โอเคปั๊มหลัง
ปั๊มหลังของแบมบูปั๊มเขาเรียกปั๊มกบปั๊มเมาปั๊มอะไรกัน
ปั๊มก๊อปใช่ไหมครับโอเค ครอบเราก็เป็นย่างเป็นเราสองรอยใช่ไหมครับนี่
ครับผมโซโลพิเศษ
ไม่ตอบเลยอ่ะผมถามที่ใจเลย
ใช่ครับโซโลพิเศษครับผม
คืนนี้เพราะไอ้
เพราะโชคเดิมกลึง
ถึงไม่มด
ครับ เกณฑ์ เอามาจากบันสังกอตปานาม
ครับผม
หลักมา
ขโมยมาตอนมันเมาใช่ไหม
ครับ ตอนมันไม่เมาใช้ให้มันตัดเชื้อไม้กันเรียบร้อย
โอเคครับ วัดแบตใช้ได้ไหมนี่
วัดเป็ดใช้ได้ครับผม เปิดรอบรันมันติดเลยครับ
ไฟเขียวปิ๊ก โอเคครับ ดูรวมๆแล้วเอาอยู่อะเอาอะมันเอาอะ
มันเอา
บอกเพื่อนๆเนี่ย
บอก
โอ้ยเชยตายแล้วไม่มีโลแทง
แควกกับแควก
แควกโอเคแควก ทั้งวิน
ตั้งเดิม
ฮะ
ตั้งเดิมส่งเดิมมีเนียมโซนิก
ทั้งเดิมสองเดิมมีเนี่ยโอเคครับ
ตั้งมีเนียมส่งเดิม
ฮะนอตชดาบอน
นอด
นั่นแน่
ติดรถ นอดติดรถมากันนี่ครับรถแควกอีก
นอ <laughs> โอเคไปทั้งมีเนียมไหมขึ้นรบไหม เสริมได้ไปโซนี่ ครับยิงเบ็ดใช่ไหมครับนี่
ครับผม กลองยิงเบ็ดกลองอะไรก็ก็เรียก กรองอีเจ็ด
ไหนครับกล้องอยู่ไหนนี่
กรองยบอยู่ใต้รถ
ตายตาย คือไม่เห็น ซึ่งอันนี้เมียซื้อให้มั้งครับนี่
แต่เมียเสียให้มีจานดิด
สักอันจานดิดใช่ไหมครับ
จานดิดหน้าครับผม
จานดิดหน้าเมียซื้อให้
ครับ
โอ้ยเละเนี่ย
รถส้นตีนไงบอย
<laughs> โอ้นี่ครับสภาพรถยนต์ เกียบล่างสวิงอ่ะ
ของหนุ่ยเรซิ่งครับผม
ฝากล่างครับเรื่องเหมือนเพื่อ
หนุ่ยเรซิ่ง อยู่ผาไหนวะ เราไม่รู้
นูเดซิ่งเดี๋ยวเติมเหล้าข้าวถือก่อนครับแป๊บ
โรแต่ช่าง
นูเดซิ่งอยู่ไหนเนาะเต้ยจัน
เราบอกว่าผมน่าจะกว่าผมเทปวะเนาะ
หนุ่ยเรซิ่งอยู่เลยมั้ง
แล้วไปซื้อเขามาเพื่อไม่รู้จัก
ผมคนยาได้นี่คนฟัง แล้วก็คนอะไรยังไง
มันจำได้
ตั้งร่องกันตั้งร่องกัน
ครับผม
ไม่ปล่อยไปแล้ว
เกียร์ยง
เกียร์โยงกองบันไส้
เกียร์แตงเกียร์ยงฮะ
กองบันไส้ครับผม
บันไซโอเค
กองบันไล
มันเลยกันมันไล่กันแล้ว
กับไส้เลยลุด
<laughs> ข้างล่างก็ตึงมัด ดุมใช่ไหมครับ
ครับดุมโนวา โนวาดัม
โชลังครับโชลัง
โชลังลาซาด้าครับผม
ลาซาด้าอีกแล้ว โอ้โชลังลาซาด้าครับ เออสภาพรวมๆครับนะ
เบาะรางสังเวช
อย่างไรก็
จากเวท ตกเต้
หมดนี่ก่อนที่เป็นคันนี้เท่าไรครับ ฮะ
สามหมื่นกว่าบาท
คันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เวลา
ใช้เวลาสามปี
สามปีไหมก็เก็บเรื่อยๆนะ
สามปีกับช้างต้ม ช้างดอง
ไม่คนนี้มาทำให้เซี่ยวเลย ตอนนี้ที่ครั้งไม่ได้มันไม่มี
ครับผมมันเม็ดครับ
เฉยเฉย ไม่มีมันนะโอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้า ได้ลองมาไทย ได้ลองมาเอาให้วิ่งกันแรงลองแรกครับ
ติดเรื่องอะไรสักนิดก็ได้ก็ก็ฟังก็ได้ผมมันจะคอยเข้า มันย่างมันตายโอ่งเลยมันมาเก้ไปรถ มันนุ่มมาอย่างนี้
โซนิก โซนิกในรังเทนะ
หลังมันแบบว่า ผมบอกว่าหน้านู่นนะเงียบ